บาฮีเหลืองนะคะ ต้นนี้สวยงามมากเลยค่ะ นี่เปิดให้ชมนะคะ แล้วก็เปิดดูหนอนเจาะนะคะ บางทีมีหนอนเจาะก้าน เปิดรับอากาศค่ะ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อู้ ตัวนี้ใหญ่มาก แน่นจริงๆ เก้านะคะ 10 มี 11 จั่นนะคะ ต้นนี้ โอ้ แน่นแน่นแน่น เห็นไหมคะ ตอนนี้เหรอ ต้นนี้เนาะ ออกเดือนผสมกุมภา กุมภา มีนา เมษา พฤษภา 3 เดือนค่ะ นี่ค่ะ นี่คืออินทผลัม 3 เดือนนะคะ จะประมาณ 6 เดือนนะคะ หรือประมาณ 180 วันนะคะ จึงจะออกสู่ตลาดได้นะคะ กินได้หวานๆ กรอบๆ สุกแล้วจะมีสีเหลืองนะคะ ต้นนี้ สวยๆ ค่ะ อีกประมาณ 2-3 เดือนนะคะ เราจะเปิดสวนให้ใครที่ชอบถ่ายรูปสวยๆ นะคะ จะมาถ่ายรูปกับอินทผลัมเราสวยๆ เลยจ้า แต่ตอนนี้ด้วงเจาะค่ะ ต้นนี้ด้วงเจาะ เจาะปลายยอดเลย แล้วก็ต้นนี้ไม่ได้เปิดนะคะ นะ ก็จะเหมือนกัน ต้นนี้ก็ดกเหมือนกันค่ะ ต้นถัดไปก็ยิ่งดกนะคะ สูง แถวนี้มีห้าต้นค่ะ